ไกด์เที่ยวพาเที่ยว
DuckTrio พาเที่ยว สวัสดีครับ พวกเรา DuckTrio จะพาคุณท่องเที่ยวไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ และบอกเล่าเรื่องราวเกร็ดความรู้ที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนครับ
และวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมชุมชนที่มีความอบอุ่นที่มีชื่อว่าชุมชนคลองบางหลวงนั่นเอง
และสำหรับที่ชุมชนแห่งนี้จะมีอะไร เราไปพบกับ Duck Announcer กันครับ ไปกันเลย
สวัสดีครับทุกคน ผม Duck Announcer เองนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนหนีความวุ่นวายของกรุงเทพ แล้วมาสัมผัสกับมนต์เสน่ห์อันเงียบสงบ และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจของชุมชนคลองบางหลวงกันครับ คลองบางหลวง ชื่อนี้อาจจะฟังดูไม่คุ้นหูนักสำหรับบางคน แต่ที่นี่คืออัญมณีที่ซ่อนอยู่ในใจกลางของเมืองหลวงของบ้านเราเลยก็ว่าได้ เป็นชุมชนเก่าแก่ที่ยังคงรักษาวิถีชีวิตริมน้ำแบบดั้งเดิมเอาไว้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ ความเป็นมา และเดินสำรวจสถานที่สำคัญ เพื่อให้เห็นว่าทำไมคลองบางหลวงแห่งนี้ ถึงยังมีชีวิตชีวาและมีเสน่ห์น่าดึงดูดจนถึงทุกวันนี้กัน ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยอยุธยา คลองบางหลวงแห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่คลองเล็กๆ อย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันนะครับ แต่เดิมทีแล้วเนี่ยที่นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิม ลองจินตนาการดูสิครับว่า แม่น้ำเจ้าพระยาเคยคดเคี้ยวเลี้ยวอ้อมมามากกว่าที่เราเห็นอยู่ในทุกวันนี้ การเดินทางเรือจึงใช้เวลานานและลำบากมาก ด้วยเหตุนี้เอง ในปีพุทธศักราช 2065 หรือเมื่อเกือบ 500 ปีที่แล้ว สมเด็จพระชัยราชาธิราชแห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงมีพระราชดำริให้ขุดคลองลัดขึ้น เพื่อย่นระยะทางในการเดินเรือ และนั่นคือจุดกำเนิดของคลองลัดบางกอกในปัจจุบัน และเมื่อกระแสน้ำเปลี่ยนทิศทาง คลองลัดก็กลายเป็นแม่น้ำสายหลัก ส่วนแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิมที่เคยคดเคี้ยว ก็กลายสภาพมาเป็นคลองเล็กๆ ที่เราเรียกกันว่าคลองบางหลวง หรือคลองบางกอกใหญ่ในปัจจุบันนั่นเองครับ น่าทึ่งใช่ไหมครับ จากแม่น้ำสายหลักที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางการค้าและการคมนาคม กลายมาเป็นคลองที่เงียบสงบในทุกวันนี้ แต่แม้จะเปลี่ยนสถานะไปอย่างไร วิถีชีวิตริมน้ำของผู้คนในชุมชนแห่งนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไป ยังคงพึ่งพิงสายน้ำใช้เรือสัญจรไปมา และสร้างบ้านเรือนอยู่คู่กับคลองมาอย่างยาวนาน และหนึ่งในหัวใจสำคัญของชุมชนแห่งนี้ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือน นั่นก็คือบ้านศิลปินนั่นเองครับ สำหรับบ้านศิลปินเนี่ยไม่ใช่แค่แกลเลอรี่ธรรมดา แต่เป็นเรือนไม้เก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 200 ปี เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตที่จัดแสดงงานศิลปะ ภาพถ่ายที่เปิดแสดงให้ชมกันแบบฟรีๆอีกด้วย ที่นี่เป็นสถานที่ที่เหมาะสมกับการมาใช้เวลาพักผ่อนจริงๆครับ บรรยากาศที่เงียบสงบ ผู้คนที่เป็นกันเอง และที่สำคัญ ที่นี่ก็มีร้านอาหารและคาเฟ่เล็กๆ น่ารักน่ารักริมคลองให้เราได้นั่งจิบกาแฟ ชมกับวิถีชีวิตที่เคลื่อนไหวอย่างช้าๆ หรือจะลองชิมอาหารไทยรสชาติต้นตำรับที่ชาวบ้านทำกันเองก็ได้เช่นกัน นอกจากบ้านศิลปินคลองบางหลวงแล้วยังมีอีกหลายมุมที่น่าสนใจครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดเก่าแก่ที่อยู่คู่กับชุมชนมานาน อย่างวัดกำแพงบางจากที่มีพระประธานศักดิ์สิทธิ์และจิตรกรรมฝาผนังอันงดงาม และสิ่งที่ทำให้คลองบางหลวงมีเสน่ห์อย่างแท้จริง ไม่ได้อยู่ที่อาคารที่เก่าแก่ หรือแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอย่างเดียวนะครับ แต่ที่นี่คือวิถีชีวิตของผู้คนที่ยังคงรักษาวิถีชีวิตแบบเดิมๆเอาไว้ ให้เราได้ชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นการสัญจรทางเรือ การตื่นเช้ามาใส่บาตรริมน้ำ หรือการค้าขายเล็กๆน้อยๆ ก็ยังมีให้เห็น การมาเยือนคลองบางหลวงในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การมาเที่ยวชมสถานที่อย่างเดียวนะครับ แต่นี่เป็นการสัมผัสกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นการย้อนวันวานไปในอดีตของกรุงเทพ และเป็นการเติมเต็มพลังด้วยความสงบที่เรียบง่าย และหาได้ยากในเมืองใหญ่แห่งนี้ หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินกับการเดินทางสำรวจชุมชนคลองบางหลวงไปกับพวกเรานะครับ หากใครกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนหย่อนใจใจกลางกรุงแล้วเนี่ย ที่ได้รับทั้งความรู้ ประวัติศาสตร์ และความสงบ ชุมชนคลองบางหลวงแห่งนี้ คือคำตอบที่ไม่ควรพลาดเลยครับ เอาล่ะ ฝากทุกคนต่อด้วยล่ะ DuckTrio
ขอบคุณ Duck Announcer มากนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากมาตามพวกเราสามารถมาได้ทุกวันเลยที่ชุมชนคลองบางหลวงนะครับ
และส่วนคลิปหน้าพวกเราจะพาไปไหนกันต่อ ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสำหรับวันนี้พวกเรา
DuckTrio ต้องขอตัวลาไปก่อน
DuckTrio
สวัสดีครับ
บาย